ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา
เจ็ดก่ำ
ครับ
ผมออกชื่อออกเสียงถูกไหมฮะ
ถูกครับ ตรงๆง่ายๆอย่างนี้เลยครับ
เจ็ดก่ำผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องให้คุณสินมาอธิบายให้เราฟังฮะคุณสิน
อืม ได้เลยครับเดี๋ยว
เชิญเลยฮะ
เดี๋ยวเราไปเรียนรู้คำว่าเจ็ดกรรมในเรื่องเล่ากันได้เลยนะครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ขอสวัสดีคุณเป้แล้วก็ทีมงานแอดมินช่องก๊อกก๊อกก๊อกทุกท่านด้วยนะครับ
ครับผม
รวมถึงสมาชิกนักฟังเรื่องผีช่องก๊อกก๊อกก๊อกทุกคนนะครับ วันนี้ผมศิลป์คนแก่เล่าเรื่องผีครับ มาเล่าโอกาสเล่าให้ฟังก็ฝากเรื่องไว้ด้วยนะครับ
ครับผมอืมนะฮะ
อ่า วันนี้นะครับ อ่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นนะครับ เป็นเรื่องของเราเรียกว่าเป็นลูกดวงก็ได้ครับ
อา
เป็นคุณแม่ท่านหนึ่งครับ ท่านอาศัยอยู่ที่ประเทศสวีเดนครับ
ครับ
อ่า คราวนี้ท่านมาก็เหมือนกับว่ามา มาดูดวงครับ ติดต่อจองคิวดูดวงกับผมเนาะ
อืม
แล้วพอถึงวันที่เราได้ดูดวงกันเนี่ย ก็ท่านก็จะถามเน้นในเรื่องของคดีความอย่างเดียวเลยครับคุณเป้
อืม
อ่า เพราะว่าคุณแม่เองเนี่ยเขากำลังจะมีคดีความเกี่ยวกับการฟ้องร้อง การหย่ากับสามีที่เป็นชาวสวีเดนนะครับ
ครับ
ท่านก็อยากรู้ว่ามันจะสำเร็จไหมวันนี้ถึงวันนี้ท่านจะชนะคดีความที่ลงไปหรือเปล่านะเนาะก็ดูไปดูมาแล้วก็ดวงชะตาท่านดีนะครับ
อืมอืม
ก็น่าจะชนะแหละ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
พอเราพูดคุยอะไรกันไปเรียบร้อยเสร็จปุ๊บคุณแม่ท่านก็เลยบอกว่าอยากจะเล่าเรื่องราวของท่านเนี่ย
อืม
ให้ผมได้ฟังในเรื่องราวเรื่องเจ็ดกรรมนี่แหละให้ผมฟัง
อาๆๆ
ตอนแรกอะผมก็งง เอ๊ะ กรรมกรรมนี่มันคืออะไร เราก็จะไปอ๋อในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ
อืมครับ
เรื่องราวเรื่องนี้นะครับ มันก็เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆในปีนี้นะฮะ มันเริ่มต้นจากครอบครัวของคุณแม่เนี่ย ซึ่งก็เป็น คนสูงอายุนะครับ ก็เป็นวัยเกษียณกันหมดแล้วนะครับ
ครับ
แล้วแฟนของท่านเนี่ยก็มีอายุประมาณเจ็ดสิบปีแล้วครับ ก็อายุมากแล้ว
อืม ครับ
ท่านเองก็อายุประมาณหกสิบกว่าปี หกสิบห้าปี ใช้ชีวิตทำมาหากินต่อสู้ดิ้นรนกันมากับสามีนะครับ ก็จนถึงวัยเกษียณนี่แหละ มาด้วยกันนะครับ
อืม
ครอบครัวครอบครัวนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะครับ มีลูกด้วยกันสองคนลูกก็ เอ่อเป็นลูกครึ่งคนฝรั่งอยู่เมืองนอกนะเนาะ เขาโตแล้วเขาก็ไปสร้างครอบครัวไปทำอะไรของตัวเองตามสไตล์ฝรั่งนะนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็เหลือแต่คนแก่แหละ เพราะว่าคุณพ่อเองท่านก็รับเงินเหมือนเงินบำนาญหรือเงินเก็บอะไรของเขาเนี่ยนะ
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรละ ตอนหลังตอนแก่ก็มีหน้าที่จะท่องเที่ยวหรือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ตามภาษานะครับ
ครับ
คราวนี้เนี่ยน่าจะประมาณช่วงเดือนเมษายนเนี่ยครับที่ผ่านมานะ มันเป็นวันครบรอบวันเกิดของคุณแม่เองนั่นแหละ แต่ว่าคุณพ่อนะครับท่านบอกว่าเนี่ยอยากจะเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยการพาคุณแม่ ไปเที่ยวที่ประเทศไทยกลับมาเที่ยวประเทศไทยอ่าสักหนึ่งเดือนแบบนั้น
อืม ครับ
แต่ว่าคุณแม่ท่านน่ะไม่อยาก มาเที่ยวประเทศไทยครับ
อืม
ท่านน่ะอยากจะทำงานเพราะว่าต่อให้เข้าวัยเกษียณแล้วท่านก็มีงานก็ก็แก๊กๆของท่านนะนะอยากได้เงินนั่นแหละ
ครับ
เออเพราะว่าคนแก่นะเนาะเขาก็เป็นคนขยันกว่ารุ่นเราน่ะนะครับ ท่านก็บอกว่าโอเคถ้าเธออยากไปอ่ะฉันก็ถือว่าวันเกิดเนี้ยฉันก็ให้เป็นของขวัญของเธอละกันก็ให้คุณพ่อมาเที่ยวคนเดียว
อืม
อ่าก็ถือว่าเที่ยวเผื่อฉันด้วยนะฉันทำงานอยู่นี่ไม่ต้องห่วงหรอกไปเถอะเราไว้ใจกันนะคุณพ่อก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ครับ
คุณพ่อก็เลยได้มีโอกาสเดินทางมาที่เมืองไทยที่ประเทศไทยนะแล้วก็มาเที่ยวในทางภาคเหนือของประเทศไทยก็บริเวณจังหวัดน่านจังหวัดเชียงใหม่อะไรแบบนั้นนะครับ
ครับ
พอคุณพ่อไปเที่ยวได้ประมาณ สองอาทิตย์เห็นจะได้อะครับ
อืม
คุณแม่ท่านอยู่ที่สวีเดนนะท่านก็นอนอยู่ ตกคืนนั้นครับอยู่ดีๆอ่ะคุณแม่ท่านนอนหลับฝันไป
อา
ท่านบอกว่าในความฝันน่ะในห้องนอนของท่านน่ะ ท่านเห็นผู้หญิงคนหนึ่งครับ ผิวขาวตัวเล็ก ใส่เสื้อเขาเรียกว่าเสื้อที่เป็นเป็นทรงกระบอกป่ะ
อาๆ
เป็นเป็นทรงกระบอกแล้วคอมันจะมีปกขึ้นมาหน่อยนึงแบบผู้หญิงโบราณใส่อ่ะ
อา ครับ
อ่าแบบแบบที่เราจะเห็นอ่า นานางเอกหนังนาคีใส่ชุดสีดำๆแบบนั้นอ่ะอ่าแบบนั้นอ่ะ
อืมอือ ๆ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  ครับ
นะครับ ก็มายืนอยู่ ในห้องนอนของท่านในมุมห้องมุมหนึ่ง ท่านก็บอกว่าในความฝันท่านนอนแล้วก็ลืมตามองทั้งๆที่ตัวเองน่ะขยับไม่ได้อยู่แบบนั้น
อา
ผู้หญิงคนนี้ ยิ้มแบบยิ้มล่าแบบมีความสุขมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาท่านที่เตียง เสร็จแล้ว ผู้หญิงคนนี้ก็พูดว่า กูอยากจะนอนแทนที่มึง
เฮ้ย เออ
ทันใดนั้นนะครับมือของผู้หญิงคนนี้ ก็จับที่ขาของคุณแม่ แล้วก็ชากคุณแม่ลงจากเตียงครับ
โอ้โฮ เออ
คุณแม่ท่านก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ
ครับ
โดยที่ตัวของท่านนะครับตกมาอยู่ใต้เตียงครับอยู่ข้างล่างที่พื้นแล้ว
คือตกมาจริงๆเออๆ
ตกมาจริงๆถูกกระชากลงมาจริงๆครับ
ครับ
ตัวท่านเองก็เลยรู้สึก แบบสังหรณ์ใจแบบแปลกๆนะเหมือนมันเป็นลางบอกเหตุหรือมันจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะท่านก็คิดถึงคุณพ่อที่มาเที่ยวเมืองไทยทันทีเลยว่าฉันว่าจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่าง
อืม
แน่ๆคราวนี้วันรุ่งขึ้นน่ะคุณแม่ท่านก็เลยโทรวิดีโอคอลไปหาคุณพ่อเนี่ย
อืม
ตอนช่วงที่ประเทศไทยอ่ะมันเริ่มค่ำๆแล้วนะ
ครับ
พอโทรไปก็เรียบร้อยเลยครับคุณเป้
อืม
เพราะว่าเห็นน่ะคุณพ่ออยู่กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งครับ
โอ้
อืม
ครับ
ผู้หญิงคนนี้ผมสมมุติให้ชื่อว่าคุณหลินก็แล้วกันครับ
อืม
ผู้หญิงคนนี้นะเป็นคนผิวขาวตัวเล็กอ่ารูปร่างคล้ายกับกับในความฝันเลยนะครับ
อืม ๆ
แต่ว่าจะเป็นคนที่มีผมสั้นไม่ใช่ผมยาวนะอายุก็ประมาณสี่สิบห้าเข้าไปแล้วล่ะจะจะวัยเข้าวัยห้าสิบนะครับก็พอคุณแม่เห็นนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บท่านก็ใจดีอะนะความที่อยู่เมืองนอกหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรมากหรือเปล่าไม่รู้นะท่านก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรท่านก็ถามว่าเออยังไงเป็นอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ อืม ๆ ครับ
คุณพ่อท่านก็บอกว่าอ๋อไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเดี๋ยวพอถึงวันก็จะกลับแล้วแหละไม่มีอะไร
อืม
คุณแม่ท่านก็โอเคคงไม่มีอะไรหรอกมั้งก็เหมือนกับว่าคงมาเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะกลับอะท่านก็คิดแค่ประมาณนั้นอะนะ
ครับ
อืมก็อยู่ด้วยกันมานานท่านก็แฟร์แล้วก็คุณพ่อก็เจ็ดสิบกว่าแล้วว่า
เออ
พอครบหนึ่งเดือนปุ๊บคุณพ่อก็ต้องบินกลับนะหมดหมดใบวีซ่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็บินกลับมาไปอยู่ที่สวีเดน
อืม
อ่าคุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะกลับมาท่านก็ไม่ได้บ่นอะไรก็อาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรนะผู้ชายก็จะมีบ้างนะครับ
ครับ
แต่เหตุการณ์มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณแม่คิดนะสิ
อืม
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยพอมืดมาปุ๊บเนี่ยจะอยู่ไม่ติดที่จะอยู่ไม่ติดบ้านเลย
อา
ไอ้เรื่องอารมณ์ฉุนเฉียวเนี่ยกลับมาในฉุนเฉียวกว่าปกติแน่ๆทุกวันเนี่ยคือแปลกไปอย่างแรกเลยคืออารมณ์ฉุนเฉียวแน่ๆแต่ที่มันแปลกกว่านั้นคือมืดปุ๊บเนี่ยอยู่ไม่ได้
ครับ
พอจะนอนเนี่ยต้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาเพื่อไปห้องนั่งเล่นไปวิดีโอคอลหาผู้หญิงคนนี้ทุกครั้ง
อืม
คุณแม่จะเดินผ่านไปไปทำเป็นชำเลืองดูเดินผ่านไปเข้าห้องน้ำอะไรท่านก็วิดีโอคอลให้ดูแบบนั้นอยู่ทุกวัน
เออ
จนคุณแม่เริ่มไม่โอเคละว่าเพราะว่าสถานการณ์เรื่องนี้มันไม่ได้จบไง
ครับ
มันไม่ได้จบจากเดือนนั้นไปแล้วมันต่อเนื่องมาคราวนี้เนี่ยมันหนักที่สุดก็คือว่าคุณพ่อให้ไปทิ้งขยะแล้วไปยืนเหม่อถือมือถือถุงขยะแล้วก็ยืนเอ๋ออยู่เป็นครึ่งชั่วโมงอ่ะ
อืม
เหมือนคนที่ เหมือนค้างเหมือนอัลไซเมอร์หรืออะไรไปเลยแบบนั้นนะครับ
ครับ
คือคือแกแย่ไปเลยจนคุณแม่เนี่ยต้องไปตามตัวต้องมาดูว่าเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไรเธอเป็นอะไร
เออ ๆ
คุณพ่อก็บอกอย่างเดียวว่าตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไรคืออยู่ไม่ได้ละคือต้องคือต้องมาเมืองไทย
อืม
ก็ทะเลาะกันใหญ่โตคราวนี้ครับทะเลาะกัน
ครับ
คุณพ่อไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับก็ ทะเลาะก็ทะเลาะไม่สนใจอะไรละจะขู่จะอะไรจะสมบัติจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่สนใจฉันจะไปหาเขาให้ได้ ก็บิน มาเมืองไทยเลยทำเรื่องทำเรามาเมืองไทยอีกครั้งนึงครับไปหาคุณหลินเนี่ยที่จังหวัดน่าน
อืม
เขาเป็นคนจังหวัดน่าน
ครับ
คราวนี้พอไปปุ๊บคุณแม่ก็บอกงั้นก็ต้องเลิกนะอะไรอย่างนี้นะก็ทำเรื่องหาทนงทนายจะฟ้องร้องกันอะไรนะครับ
เออ ๆ
แต่ในตอนแรกอ่ะ ก่อนที่คุณแม่จะมาถึงจุดที่เรื่องของการฟ้องร้องอ่ะ
ครับ
ความเป็นภรรยาน่ะนะคุณเป้
อืม
มันแค้นนะมันโกรธเนาะ
ใช่ ๆ
อ๋อมันยอมไม่ได้หรอก ก็พยายามคิดว่าเฮ้ยผัวโดนของแน่นอนลักษณะประมาณนี้เราอยู่มา
อืม อา
อยู่อายุป่านนี้แล้วจะไม่รู้ได้ยังไงใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วปรึกษาญาติเพราะว่าคุณแม่ท่านเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ ปรึกษาญาติทางฝั่งนี้เขาบอกว่าเฮ้ยโดนของแน่นอนมาเมืองไทยมาญาติพี่น้องก็เฮละโลมาท่านก็บินกลับไปเมืองไทยเอาเงินที่เก็บสะสมไว้สี่แสนห้าแสนมาด้วย
อืม
ญาติบอกเอาไหมทำของคืนไปหาท่านก็ไล่ดู YouTube ดูช่องทางต่างๆมีอาจารย์ท่านไหนในภาคเหนือเก่งๆบ้างวิ่งไปหาทั่วทุกสารทิศทั่วแดนเลย
ครับ
แล้วก็ไปแต่ละที่คือสถานไปแต่ละที่นะที่เขาไปอะไปทั้งหมดรวมทั้งหมดจบแล้วเนี่ยคุณเป้คือเก้าที่ด้วยกัน
อืม โอ้โฮ
ทุกที่ที่ไปเนี่ยบอกเลยบอกว่าอ๋ออีกคนชื่อหลินใช่ไหมมันมาทำของกับกูหมดแล้ว
อา หือ เฮ้ย
<laughs> ใช่ครับ คือคนชื่อหลินเนี่ยคือเขาไปทุกที่ที่แม่
เหมือนกัน
จะพยายามไม่ใช่จะพยายามไปแก้ของนั่นแหละ
เออ
ท่านไปหมดแล้ว
โอ้โฮ คือไปเหมือนกัน
ไปเหมือนกันแล้วคุณแม่เนี่ยก็หมดเงินไปเรื่อยเพราะว่าเหมารถตู้แล้วญาติพี่น้องอยากไปด้วยนะคนมีตังมาจากเมืองนอกก็กินกันสบายเลยแม่หมดทั้งตังจากค่าหมอหมดทั้งตังจาก
โอ้โฮ เออ ๆ เหมือนไป
อ่าเลี้ยงคนเลี้ยงญาติที่แห่ไปเนี่ยโอ้โหตอนหลังเนี่ยที่ได้มาคุยกับผมคุณแม่ท่านบอกว่า
โอ๊ย ครับ
โอ้แม่เสียดายตังค์มากเลยอ่ะสี่แสนเก็บไว้อ่ะหมดไปเปล่าๆกับการวิ่งแก้ของน่ะ
อืม อืม
จนไปที่ดังๆใน YouTube เดี๋ยวท่านบอกก็ไปหมดแล้วเสียเงินไปหมดแล้วทุกที่ก็เหมือนจะให้ทำนั่นถอนนี่ฝากดวงอย่างนั้นอย่างนี้แต่ท่านก็บอกว่าเหมือนแต่ละที่ก็ไม่เต็มใจไม่จริงใจที่จะทำถอนของให้ท่าน
อือ เออ ๆ
เออผมก็เลยบอกกับท่านว่าก็ก็ใช่อ่ะแม่คนทำน่ะเขาไม่ถอนหรอก เขาจะถอนให้ของของตัวเองย้อนกลับมาหาตัวเองทำไมอะถูกไหมล่ะคุณเป้
อืม ๆ ใช่ครับ
เออจนคนสุดท้ายคือคนที่เก้านั่นแหละถึงได้รู้ความจริง คนที่เก้าเนี่ยท่านเป็นพระธุดงค์อยู่ในภาคเหนือนั่นแหละ
อืม
แล้วท่านเองก็ทำของอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันหรือมั้ง
ครับ
เออท่านก็บอกว่าอ๋อไอ้คนชื่อหลินเนี่ยเหรอโอ้มันมาทำกับฉันนี่แหละ
อืม
ที่สำเร็จน่ะเออมันมาทำกับฉันนี่แหละโอ้ยแกไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกถอนไปก็เท่านั้นแหละ คุณแม่ก็ถามว่าเอ้าพระอาจารย์ แล้วเขาทำยังไงอ่ะเขาถึงแบบว่าดึงไปขนาดนั้นได้เนี่ย
อืม
อืมพระอาจารย์ท่านบอกว่าที่ท่านให้ทำก็คือการทำข้าวเหนียวเจ็ดกำ
อืม
ข้าวก่ำเนี่ยภาษาเหนือเนี่ยมันก็คือข้าวเหนียวดำคุณเป้
ครับ
เขาจะใช้ข้าวเหนียวดำเจ็ดเมล็ดครับเอาไปใส่ไว้ในช่องคลอดของผู้หญิงหนึ่งคืนครับ
อืม โอ้โฮ
เหมือนกับเราแช่น้ำข้าวเหนียวให้มันนิ่มอ่ะก่อนที่เราจะนึ่งอ่ะคุณเป้
เออ เออ
แล้วพอในวันรุ่งขึ้นก็ให้เอาข้าวเหนียวเจ็ดกำอันนั้นน่ะเอาไปนึ่งให้ผู้ชายกิน
โอ้ย
เมื่อผู้ชายได้กินแล้วจะลุ่มหลงจนไปไหนไม่พ้นเพราะว่าก็ปลุกเสกจากพระอาจารย์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยส่วนหนึ่ง
เออ ๆ ครับ
นี่ก็เลยเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเหมือนกันว่าเขาใช้ข้าวก่ำในการทำพิธีนะครับ
อืม ๆ
อืมคราวนี้พอคุณแม่ได้รู้เรื่องนั้นคุณแม่ก็เลยตัดใจแล้วว่าโอ้ฉันคงจะดึงผู้ชายคนนี้กลับมาไม่ได้
ครับ
แล้วจริงๆอ่ะคนชื่อหลินเนี่ยเขาก็มีสามีอยู่แล้วแล้วสามีเขาอ่ะจะไปไปมามานะสลับกันไปสลับกันมาคุณแม่ท่านคุยก็ปรึกษากันกับกับคุณพ่อนะที่เลิกกันไปท่านก็ยังโทรหาตลอดนะท่านก็ถามว่าเฮ้ยเธอรู้ใช่ไหมว่าเขาอ่ะมีสามีอยู่แล้วแล้วเธอทำไงเธอไม่มีบ้านอยู่นะ
อืม
ก็เดี๋ยวพอเขามาฉันก็ไปอยู่โรงแรมพอเขาไปฉันก็มาหานางใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมันดูวุ่นวายมาก
เออ ๆ ๆ
แล้วก็รู้ว่าถ้าฟ้องร้องกันเนี้ยคุณแม่เขาต้องชนะแน่นอนใช่ไหม
ใช่ครับ
เธอจะหมดทรัพย์สินทั้งหมดเลยนะเธอจะเหลือแค่เงินบำนาญเงินรายเดือนของเธอเท่านั้นนะเธอโอเคเหรอแล้วบ้านเธอก็จะมีอยู่ไม่มีอยู่ก็ไม่รู้นะเขาโอเคอ่ะคุณพ่อโอเค
อื้อฮือ
โอ้คือแบบเป็นหนักมาก
ครับ
จนคุณแม่ก็เลยอ่ะพอพอเจอพระอาจารย์ท่านนี้เสร็จปุ๊บก็โอ้ปลงและคงทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันทำจริงๆมันก็ต้องล้างที่คุณพ่อใช่ไหมโดยตรง
เออ ใช่ครับ
แล้วก็ไปทำที่คุณแม่คุณแม่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วคนที่ถอนจริงๆมันหายากสมัยนี้คุณเป้
ครับ
ก็อ่ะปลงงั้นไปกลับไปสวีเดนไปดำเนินเรื่องของคดีความเรื่องราวคดีความแล้วกันก็ ทีนี้ก็เลยไปโฟกัสเรื่องคดีความจนที่สุดแล้วก็ในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมานี่ก็คดีความทั้งหมดก็จบสิ้นลงทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็เลยตกเป็นของคุณแม่เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่แบบคือด้วยเป็นความเป็นภรรยานะเนาะ
อือ ๆ
ก็ต้องยกทรัพย์สมบัติทั้งหลายส่วนเนี่ยให้กับทางฝั่งของคุณแม่ทั้งหมดก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเพราะคุณแม่ไม่ได้ทำความผิดอะไร
ครับ
นะครับแล้วคุณพ่อนั้นก็อยู่เมืองไทยแบบปะล้ำปะเหลือคือแบบ
อื้อฮือ
อยู่แบบหลบหลบซ่อนๆอยู่แบบคนไม่มีอยู่แบบที่แบบเอาเงินมาให้เขาอย่างเดียวอ่ะ
อื้อฮือ
แล้วทุกวันนี้เห็นคุณแม่บอกว่าสติสตางค์คุณพ่อเริ่มจะเลอะเลือนไปเรื่อยๆแล้วนะครับเหมือนจะ
ครับ
ไม่รู้ว่าอีกหน่อยอ่ะเขาเขาคุณแม่ท่านกลัวว่าคุณพ่อจะกลายเป็นคนบ้าหรือเป็นอัลไซเมอร์แล้วถูกทอดทิ้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงหรือตายไม่มีคนดูหรือเปล่าท่านก็ห่วงอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่า
อือ ๆ
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความผิดของคุณพ่อก็จริงแต่ว่าคนที่ใช้ชีวิตร่วมกันมาตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยคุณเป้ไม่ใช่ว่ามีแฟนฝรั่งแล้วรวยนะคุณแม่บอกว่าเราลำบากมาด้วยกันนะ
ครับ อืม
สร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินเก็บหอมรอมริบมาดูแลครอบครัวมาจนตั้งหลักได้ตอนแก่แล้วแบบนั้นน่ะ
ครับ
แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้ซึ่งคนชื่อหลินเนี่ยทำแบบนี้มาประจำแล้วก็ในตอนที่คุณแม่ได้เคยวิดีโอคอลคุยกันคุณหลินนะคุณหลินก็คือแบบก็ไม่เกรงกลัวนะก็แบบทำไมอ่ะก็ก็ฉันอยากได้อะไรประมาณนี้ด้วยซ้ำนะคุณเป้
อื้อฮือ เออ คือออกตัวเลย
เรื่องราวทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับ
คือฟังเรื่องเนี้ยมัน มันยังไม่จบไงคุณ คุณสิน คือมัน
ครับ
คือ คือผมไม่เข้าใจนะ แต่เพียงแค่ว่า อ่าเข้าใจว่าอาจจะหาคนที่จะมาแก้ยาก
อืม
แต่ถ้า
อืม
เพื่อน ๆ ฟังอาจจะมีคิดเหมือนผมว่า ถ้าคนรักกันแล้วอะ ทำไมไม่ช่วยให้คุณพ่อรอดจากตรงนั้นกลับมาเหมือนเดิมได้อะ
เพราะว่าพอคุณพ่อครับหนีมามาอยู่ที่นี่แล้วก็คือการได้พูดคุยกันมันคือการโทรหากันได้อย่างเดียวเลยฮะ
เขากันหมดเลยใช่ไหม?
ไม่สามารถใช่เขากันว่าแบบเขาไม่มาหาเลยคุณพ่อจะไม่มาหาเลยคือโทรโทรหาได้วิดีโอคอลได้อะไรได้แต่ท่านเลือกที่จะไม่มาให้เจอตัวไม่มาให้ได้แบบมาได้อาบน้ำมนต์หรืออะไรแบบนี้คือไม่มีทางได้มาเจอเลยอันนั้นมันเลยทำให้มันยากเพราะว่าคุณเป้ของที่มันกินเข้าตัวไปแล้วมันก็ต้องเจอตัวนะ
อื้อฮือ ใช่ครับ
อะอย่างอย่างของลอยลมบางทีมันอาจจะถอนตามลมอาจจะพอได้แต่ก็ต้องคนเก่งจริงๆนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้คือเขากินแบบแล้ววิธีการมันแปลกมากนะโอ้สายเหนือล้านนาเขาเขามีวิธีการนี้ด้วยผมผมก็แบบโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากเลยนะตอนในตอนแรกที่ผมได้ยินนะ
ใช่ เออผม ผมก็เพิ่ง ผมก็คือ เอ่อ ผมก็เพิ่ง เพิ่งจะได้ยินนะครับ แต
ใช่
มันค่ล้าย ๆ คล้าย ๆ เหมือนกับพิธีกรรมที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา มันเหมือนกัน แต่ว่า
ครับ
มันจะ อาจจะเปลี่ยนไปสักนิดหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยนะ
ครับคล้ายๆหงส์รอดมังกรลำนะคุณเป้นะ
แต่ เออๆใช่ๆเหมือนกัน ๆ คล้าย ๆ เหมือนกัน แต่ว่าพิธีกรรมเราไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนอะนะว่า
เออ ครับ
ต้องอะไรแบบยังไง แต่ผลสุดท้ายคือมันก็ ผลลัพธ์มันคือเหมือนกัน ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งลุ่มหลง แต่ผมเชื่อนะครับว่า
ใช่
กับการที่เราไปบังคับเขา ให้เขามารักเราเนี่ย โดยที่ไม่ได้เกิดจากความรักที่แท้จริงอะนะ มันก็คือการบังคับเขา มันก็เป็นการสร้างกรรมอะนะ สักวันหนึ่งนะครับ
ครับ
อ่า คุณแม่อาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้ เพราะ หนึ่ง เลยมันเป็นทางที่อาจจะยาก เพราะว่าของนั่นคือ นั่นก็คือตัวคุณพ่อเนี่ยเขาไปอยู่กับฝ่ายนู้นเสียมากกว่า
ครับ
เออ มันก็เลยหาเวลาที่จะมา มา มาแก้ตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งอาจจะแก้ไป แล้วอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเติมตลอดเวลาก็เป็นได้เหมือนกัน
โอ้โหเขาเขาถึงขนาดว่าอาจารย์ทุกคนที่มีที่ดังๆอ่ะคนคนนี้ไปหมดทุกที่คุณแม่ตามไปคือแบบตามหลังเขาทุกจุดเลยอ่ะ
อื้อฮือ เขาเป็นน่าจะ
ทุกคนบอกรู้จักหมดเลยอ่ะโอ้โห
ก็เป็นเป็นที่ของเขาอะนะ สม ดู ดู จะดูจากลักษณะแบบเนี้ย
ใช่
ถ้า ถ้ากลับกัน ถ้ากลับกันคุณพ่ออยู่ที่ต่างประเทศ ส ที่ส สวีเดน คุณหลินก็อาจจะแพ้
อืม
นึกออกเปล่า
อืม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 
เออเหมือนกับว่าอย่างที่บอกครับ งู อ่า มังกรหรือจะสู้งู งูเจ้าถิ่น ประมาณเนี้ย
อืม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 
เออสู้ไปก็อาจจะ ก็อาจจะแพ้ อาจจะเหนื่อยไปนะครับ หนึ่งอาจจะหมดเรื่องทรัพย์สิน
ครับ
นะครับ แล้วอย่างไม่รู้ว่าหมดไปแค่ไหน
อืม
แล้วก็ไม่รู้จะแก้แล้วจะกลับมาได้เหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
อืม
ถือว่านะครับต้อง บางทีก็ต้องปล่อยให้เวรกรรมมันทำงานของมัน
อืม
นะครับ
ครับ
ใครที่ทำอืม
มัน
ๆ
ครับมันเกิดจากที่คุณพ่อไปผิดศีลก่อนด้วยนะผมว่าเนาะ ไปผิดศีลไปผิดคุณธรรมอ่ะมันก็เลยทำให้ของต่างๆมันวิ่งเข้าตัวได้ถ้าคุณพ่อไม่ได้ไปยุ่งวุ่นวายกับใครเห็นแล้วสิ่งนี้ไม่ดีมาเที่ยวก็มาดูธรรมชาติมาดูวัดวาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ถูก ครับ
มันก็จบ
ใช่ครับ เนี่ยนะที่ผมเคยย้ำเสมอนะครับว่า
อืม
ความซื่อสัตย์นี่คือสำ คือสำคัญมากนะครับ
ใช่
ถ้าเราซื่อสัตย์กับคนรักของเรานะครับ
ใช่
ไม่เอนหรือไปทางใดทางหนึ่งนะครับ มั่นคงต่อคนรักนะครับ
ครับ
ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่จบแบบนี้
ครับ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่
เออนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจุดเริ่มต้นนะครับ ตบมือข้างเดียวมัน มันก็ไม่ ไม่ดังเสมอไป ถูกต้องไหม
ใช่ถูกครับ
เออ มันก็ต้อง อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องมีใจบ้าง อะไรแบบเนี้ยนะครับ
ใช่
เออ นะครับ แต่ เฮ้ย นะ ผมก็เสียดายนะครับ บางคนบอกว่าถ้า ถ้าคนรักกัน ต้องช่วยเหลือกันหรือเปล่า
อืม
อืม ก็ต้อง บางครั้งก็ต้องปล่อยใช่ไหม?
ครับ ก็เหมือนคุณแม่ท่านก็พยายามแล้วครับก็เสียเงินไปเงินเก็บที่ท่านมีก็หมดเหมือนกันนะสี่แสนห้าแสนก็ถือว่า เยอะเลยอะครับที่พยายามที่ตามหา
อืม
หมออะไรต่างๆแต่พอไปที่ไหนอะหมอที่นั่นก็บอกว่าไอ้หลินมันมาแล้วมันเป็นคนกูทำของให้มันไปเองอย่างเงี้ย
อืม ๆ
โอ้โหแม่ก็หน้าชาเหมือนกันนะ
อา ก็ถ้าบุญวาสนา
อืม
ถ้าทำบุญร่วมกันมา อาจจะมี
ครับ
อาจจะมีนะครับ ต้องใช้คำว่าอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ แล้วก็คุณพ่อก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม
ครับ ครับ
แบบ แบบเหมือนเดิมเลยนะ
ครับขอให้เป็นแบบนั้นครับ
เออขอให้เป็นเหมือนแบบนั้นเหมือนกัน แล้วก็การที่
ใช่
ไปทำแบบนี้นะครับ การเป็นการสร้างกรรมบังคับให้คนที่เขาไม่ได้รักเราอะ แต่มารักเราโดยแบบ
ครับ
แบบเนี้ย อ๋อ นะครับจบไม่สวยทุกรายนะครับ
อืม ครับ เพราะว่าเวรกรรมนั้นยุติธรรมเสมอนะครับต่อให้ในช่วงเวลาหนึ่งเขาอาจจะได้โชคลาภเป็นเงินทองอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายอะครับมันก็ต้องแลกด้วยอะไรบางอย่างในบั้นปลายอยู่ดี
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็
อืม
แล้วก็ดอกที่มัน <chuckles>
ใช่
มหาศาลเลยนะ ผมอยากจะบอกว่าดอกนี่คือมหาศาลเลยนะ
ใช่
นะครับ
ใช่
อืม เอาละครับ
อืม
นี่ก็เป็น
ครับ
ต้องใช้คำว่าเปิดโลกเหมือนกันที่ผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่า เจ็ดก่ำ หรือว่าพิธีกรรม พิธีการแบบเนี้ย เออ มัน มันมีนะ มันมีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อ๋อ ก็ขอบคุณคุณ คุณสินด้วยนะที่
ครับ
เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เราฟัง แล้วก็ขอบคุณถึงเจ้าของเรื่องด้วยนะ นะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ให้คุณสิน
ครับครับ
แล้วก็มาเล่าต่อให้พวกเราฟัง
ได้ครับ
เออ นะครับ อ้าว แล้วก็คุณสินเห็นว่าคุณสินดูดวงด้วย ถ้าใครเพื่อนๆคนไหนสนใจแล้วจะ จะ อยากจะดูดวงหรือจะติดต่อคุณสินยังไงอะ
อ่ามีแฟนเพจครับเพจเป็นชื่อว่าดวงเก้ามงคลพยากรณ์ครับผมพิมพ์เข้าไปใน
ภาษาไทยเลยนะ
เอ่อช่องทางแฟนเพจได้เลยครับ
ภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเลยครับ
ขออีกที
ดวงเก้ามงคลพยากรณ์ครับผม
ดวงเก้ามงคลพยากรณ์ อ่า นะครับ ก็เข้าไป
ได้เลยครับ
ทางแฟนเพจได้เลยนะ
ครับครับ
นะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ขอ
เดี๋ยว
ครับ ครับว่า
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะหาเรื่องมาเล่าอีกนะคุณเป้นะ
โอ้ ยินดีเลยฮะ นะครับ ขอบคุณมาก
<laughs>
แล้วก็จะบอกจะบอกว่าคุณศิลป์
ได้ได้เลย
คุณศิลป์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เล่าเรื่องได้สนุก แล้วก็น่าติดตามเลย
ขอบพระคุณครับ
นะครับเสียงดังฟังชัดมาก
ครับขอบพระคุณครับ ได้ได้ยังไงเดี๋ยวฝากฝากเรื่องไว้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันอีกนะ
อืม <chuckles> ได้ครับ ยินดีฮะ
ครับครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากแล้วก็ก่อนวาง ก่อนวางสายคุณศิลป์ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับเช่นกันนะครับคุณเป้ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า